เรื่องเล่าที่ทุกคนจะได้รับชมต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าของชาวเน็ตท่านหนึ่ง ที่ได้นำเสนอเรื่องราวที่สยองขวัญให้เราได้รับชมกันครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลย โดยปกติแล้วผมจะได้ขับรถขึ้นทางเหนือสองครั้งต่อปี เนื่องจากญาติผู้ใหญ่ได้ย้ายไปตั้งรกรากปักฐานที่นั่น และครอบครัวของผมก็มีบ้านที่นั่นเช่นกัน ด้วยที่งานประจำผมจะได้หยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการ เวลาจะขึ้นไปก็ต้องไปช่วงวันหยุดยาว หรือไม่ก็ช่วงเทศกาล ผมจะพูดถึงถนนเส้นหนึ่งที่หลายคนที่ขึ้นเหนือบ่อยๆน่าจะทราบกันดี ว่าเส้นทางหลักที่ขึ้นไปทางเหนือจะเป็นสายเอเชีย จะต้องผ่านจังหวัดอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ไปเรื่อยๆจนถึงนครสวรรค์ แต่จะมีอีกเส้นหนึ่งที่ใช้สำหรับเลี่ยงช่วงเทศกาลที่รถติด นั่นก็คือถนนเส้นสุพรรณบุรี ชัยนาท แล้วไปตัดออกที่สายเอเชียอีกครั้งที่อำเภอมโนรม เรื่องราวได้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่วงปลายปลายปีผมได้มีโอกาสขึ้นไปทางภาคเหนือ ซึ่งปกติพวกเรา สี่ถึงหก คนพี่ๆน้องๆจะไปด้วยกันคันเดียวคือรถของพี่ชาย แต่ครั้งนี้พี่ชายติดงานจึงต้องแยกออกเป็นสองคัน โดยผมบอกไปก่อนว่าจะขอไปล่วงหน้า เพราะใจจริงๆจะไปเที่ยวแม่กำปองก่อน เลยขอลาก่อนหนึ่งวัน เพราะถ้าไปช่วงวันหยุดยาวคนจะไปเที่ยวกันเยอะมาก ผมจึงนัดน้องชายคนไปด้วยกัน เนื่องจากน้องปิดเทอมแล้ว พอถึงวันนัดหมาย ผมได้นอนเอาแรงและได้ตื่นมาตอนห้าทุ่มกว่าๆ เปิดฟังรายการวิทยุเกี่ยวกับจราจร จึงได้รู้ว่าเส้นสายเอเชียรถติดมาก ขนาดเป็นก่อนวันหยุดยาวตั้งหนึ่งวัน แต่ถนนเส้นสุพรรณรถเยอะ ถนนยังโล่งให้พอขับได้ไปเรื่อยๆ เลยคิดว่าไปเส้นนี้ดีกว่า ถนนโล่งขับสบายๆ ถึงลำปางเชียงใหม่คงราวๆ แปดเก้าโมงเช้าได้ ผมมากันสองคน แต่พอเข้าเส้นสุพรรณน้องชายผมหลับ รถก็เริ่มน้อยลงแบบว่าคันหนึ่งห่างกันประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเลย แรกๆก็ไม่ได้กลัวหรือระแวงอะไร แต่พอเข้าจังหวัดชัยนาท สองข้างทางเป็นทุ่งนา ไฟข้างทางก็เริ่มน้อยลง เริ่มมีบรรยากาศความหลอนเข้ามา มองไปข้างหน้าจะเห็นเป็นไฟสีแดงลิบๆ แบบว่าเป็นไฟท้ายรถสิบล้อประมาณนั้น นานๆเราจะได้แซงสักคันหนึ่ง พอแซงแล้วถนนก็จะโล่งยาวๆ บรรยากาศยิ่งพาหลอนมาก ผมจึงปลุกน้องชายขึ้นมานั่งเป็นเพื่อน เนื่องจากเปลี่ยวมาก กลัวทั้งคนทั้งผี พอน้องชายตื่นมา ก็ถามผมว่าถึงไหนแล้วทำไมมืดจัง ผมจึงบอกไปว่าถึงชัยนาทแล้ว เขาดูตกใจแล้วบอกว่าทำไมทางมันดูแปลกๆ ไม่มีรถเลย พี่หลงหรือเปล่า ผมบอกว่ามาถูกแล้วนะ ขับตามป้ายมาเรื่อยๆเนี่ย ช่วงที่กำลังเพ่งเส้นทาง เพราะผมเปิดไฟสูงตลอดเนื่องจากมืดและไม่มีรถสวนมาเลย นานๆจะมีมาสักคันหนึ่งค่อยปรับไฟให้ต่ำลง จังหวะนั้นผมเห็นถนนที่ผมกำลังจะขับไป มีสีแดงเหมือนคนทำสีหก หรือไม่ก็เลือดแบบแดงๆคล้ำๆกองใหญ่มาก สาดอยู่เต็มทั้งสองเลน ผมตกใจมากน้องผมก็เห็น เพราะผมสะกิดให้ดูมา ยาวๆประมาณ ยี่สิบ เมตรได้ ตอนนั้นกลัวรถไถลลื่นมาก ส่วนจมูกก็เริ่มดมเผื่อได้กลิ่นของเหลวสิ่งนี้ มันเข้ามาในรถ ปรากฏว่าได้กลิ่นออกคาวๆแต่ไม่แรงมาก เนื่องจากรถผมมีพวกที่ดับกลิ่นเยอะ ผมกะว่าจะชะลอรถเข้าข้างทางเพื่อดูว่ามีอะไรติดรถมาหรือเปล่า แต่ถนนช่วงนั้นมืดมาก ผมเลยบอกกับน้องว่า รอให้เราถึงโซนที่สว่างๆค่อยจอดดู พอขับมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร จึงมีที่ให้จอดรถดู สองข้างทางไม่มีบ้านคน แต่เป็นสามแยกเล็กๆ จึงพอมีไฟข้างทางให้จอดดู ปกติแล้วเวลาเราขับผ่านหรือเหยียบพวกของเหลวเช่นน้ำหรือยางมะตอย มันต้องมีดีดติดบังโคลนมาบ้างแหละ แต่อันนี้แปลก ไม่มีรอยเลย มีแต่ฝุ่นติดมาแค่นั้น ซึ่งผมเองก็ไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ ผมจึงคิดในใจว่าไม่ใช่แล้ว โดนแล้วแน่ๆเลย ผมเลยกดโทรศัพท์กะจะโทรถามพี่ชายเรื่องเส้นทาง ตอนกดโทรศัพท์ สัญญาณโทรศัพท์ก็มี สองถึงสาม ขีด แต่ทำไมพอตอนโทรออกกลับเงียบ เหมือนแบบว่าทางเราไม่มีสัญญาณเลย ผมกับน้องจึงตัดสินใจขับกันต่อไปก่อนแบบกลัวๆ ยิ่งขับก็ยิ่งเปลี่ยวขึ้นเรื่อยๆ สองข้างทางเป็นทุ่งนาโล่ง มีต้นไม้สูงสลับกันไป ดูแล้วยิ่งไม่คุ้นเส้นทางนี้เลย ป้ายทางก็เริ่มหายแทบจะไม่มี รถก็แทบจะไม่มีวิ่งแล้ว มีแต่หลักกิโลเล็กๆ เขียนว่าจะถึงชัยนาทในอีกกี่กิโล ซึ่งผมก็ไม่เคยเข้ามาถนนสายนี้เลย พอขับมาสักประมาณหนึ่งกิโล ไฟหน้ารถก็ส่องไปโดนคนคนหนึ่ง อยู่ห่างประมาณสามร้อยเมตรได้ ดูจากระยะไกลน่าจะเป็นผู้ชาย ใส่ชุดแบบพวกทำทางทำถนน ที่เสื้อสะท้อนสีส้มๆขาวๆ เขายืนนิ่งอยู่คนเดียว และตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณตีสามกว่าๆได้ เขายืนแบบหันหน้าไปทางเดียวกับรถผม แต่ด้วยความที่พ่อผมสอนตลอดว่าเวลาเห็นอะไรผิดปกติ ในตอนกลางคืนนั้น อย่าทัก อย่าตะโกนหรือโวยวาย ให้ตั้งสติแล้วรีบออกจากที่ตรงนั้น ในใจก็คิดว่าพี่เขาคงมาซ่อมถนนตอนนี้ เนื่องจากพรุ่งนี้จะมีรถใช้ถนนเส้นนี้กันเยอะแน่ เพราะเป็นช่วงเทศกาล แต่เมื่อขับเข้าไปใกล้ๆ ก็เริ่มเห็นว่าตัวเขาเต็มไปด้วยเลือด ที่หัวก็เหมือนจะเละผิดรูป แถมยังมีเลือดไหลลงมาที่ตัวเต็มไปหมด ตอนนั้นจึงคิดว่าไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอน คิดอย่างเดียวเลยว่าโดนผีหลอกเข้าแล้ว ผมท่องนะโมและพยายามขับรถผ่านไปแบบเร็วๆ ถามน้องชายว่าเห็นเหมือนกันไหม น้องบอกว่าเห็นจะๆเหมือนกัน ขับมาอีกสักระยะหนึ่ง เกือบเกือบสองโลได้ ก็เห็นมอเตอร์ไซค์จอดล้มอยู่ริมทาง สภาพพังยับเยิน เหมือนโดนลากมา แต่ทว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลย พอพ้นตรงนั้นได้ไฟทางเริ่มมีก็เริ่มคุยกับน้องว่า เห็นเหมือนกันใช่ไหม ยังไม่ต้องเล่าก็ได้ เดี๋ยวถึงปั๊มใหญ่ๆจอดพัก ตรงทางเข้านครสวรรค์ค่อยคุยกัน เมื่อขับมาประมาณสองกิโลได้ ผมก็เห็นเหมือนคนคนเดิมยืนอยู่ฝั่งเดิม เพียงแต่รอบนี้เขาหันหน้ามาทางรถผม และรอบนี้มีการเคลื่อนไหว เดินเหมือนกระเพกกระเพก แต่ที่สำคัญและทำให้ผมสติหลุดนั่นก็คือ เขาเดินเอียงซ้ายแล้วเซเข้ามาในถนน กินเลนมาเกือบครึ่งเลน ในใจผมคิดว่าชนเลยดีไหม แต่ก็กลัวว่าถ้าชนไปแล้วเขาจะเข้ามาในรถ เลยคิดว่าเดี๋ยวชะลอความเร็วแล้วแซงออกขวาไป พอเข้าไปใกล้ๆ เขาก็หยุดที่กลางถนน ทำท่าทำทางเหมือนโบกรถ ผมเลยค่อยๆเบี่ยงออกขวา เขาเองก็ค่อยๆก้าวมาเหมือนจะปิดทางรถไม่ให้ไป จังหวะนั้นเองน้องผมร้องเฮ้ย แบบตกใจมาก เมื่อพ้นตัวเขาไปได้ ผมก็เหยียบเต็มที่ ตอนนั้นขนลุกทั้งตัว ส่วนน้องผมก็ท่องนะโมดังมาก ตอนนั้นสติผมจะหลุดอยู่แล้ว เหยียบขับตรงไปอย่างเดียวไม่มองข้างทางและไม่มองกระจกหลังเลย ผมขับในถนนเส้นนั้นมาได้เกือบสิบนาที ก็หลุดมาเป็นเส้นเลียบคลอง รถก็เริ่มเยอะขึ้นมาก ผมขับออกมาจนถึงถนนสายเอเชีย จึงแวะเข้าปั๊มปตท.ก่อนเข้าจังหวัดนครสวรรค์ ปั๊มนั้นเป็นปั๊มใหญ่ มีรถจอดพักเยอะ และที่สำคัญคือมีพวกพี่ๆกู้ภัย จอดสแตนบายเพื่อเข้าระงับเหตุอยู่กลุ่มหนึ่ง ผมกับน้องจึงรีบลงจากรถ ไปที่จุดที่คนเยอะๆ ตอนนั้นก็เริ่มหายกลัวลงมาบ้างแล้ว เพราะหลุดจากจุดตรงนั้นมาแล้ว ผมทำเชิงเดินไปใกล้ๆพวกพี่ๆกู้ภัย เห็นเสื้อด้านหลังบางคนเขียนว่าชัยนาท แล้วก็มีรหัส ผมเลยคิดว่าพวกเขาคงเป็นหน่วยกู้ภัยจากชัยนาท คงมาช่วยดูแลประจำจุดนี้ และคงจะรู้เกี่ยวกับประวัติถนนเส้นนี้บ้าง ผมเลยไปถามว่าพี่ครับ พวกพี่รับผิดชอบดูแลในเขตแถวนี้ใช่ไหมครับ เขาตอบกลับมาว่าใช่ครับ แล้วถามกลับมาว่ามาจากไหนกัน กทมหรือเปล่า แล้วปลายทางจะไปที่ไหนกัน ผมก็เลยตอบว่าใช่ครับ มาจากกทมกำลังจะไปเที่ยวทางเหนือ ทีนี้ผมเลยถามพี่เขาตรงๆว่า พี่ครับ ถนนเส้นที่ผมผ่านมานี้มีอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่มีรถวิ่งเลย คำตอบของพี่กู้ภัยทำเอาผมอึ้งพอสมควร พี่เขาบอกว่า ถนนเส้นนี้รถพ่วงรถสิบล้อ เขาเอาไว้ขับเลี่ยงด่านชั่งน้ำหนักกัน แต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เขาไม่เข้าไปหรอกนะ เพราะมันมืด มันเปลี่ยว ถนนนี้ รถบัสรถบ้านเขาไม่เข้าไปกันหรอกครับ เขาก็ถามกลับมาอีกว่า อย่าบอกนะ ว่าเพิ่งออกมาจากถนนเส้นนั้นกัน แล้วเขาก็ยิ้ม ผมเลยบอกว่าใช่ครับ เจอมาแล้วด้วย และผมก็เล่าเรื่องราวให้เขาฟังทั้งหมด เขาเลยบอกว่า แบบนี้เจอกันบ่อย น่าจะเป็นพี่ดมแน่ๆ แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวว่าพี่ดมคือคนทำทางพื้นเพเป็นคนนครสวรรค์ แต่ทางการเกณฑ์เจ้าหน้าที่ไปช่วยทำถนนเส้นนั้น มีวันหนึ่งช่วงค่ำๆพี่เขากำลังขับรถกลับบ้าน รถพ่วงขับมาไม่เห็นพี่เขาเลยชนและลากศพพี่แกยาวไปเลย พี่เขาเสียชีวิตคามอเตอร์ไซค์ของเขา เรื่องนี้เกิดมาประมาณปีกว่าแล้ว มีคนเจอพี่ดมหลอกบ่อย เมื่อผมฟังเช่นนั้น ผมจึงคิดว่าขากลับผมต้องไปเส้นอื่นแน่ เพราะกลัวว่าจะเจอกับอะไรที่น่ากลัวและคาดไม่ถึงอีก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องทางลัดแบบนี้เขาไม่ไปกันหรอกนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมครับ